จิไปซื้อเลขเลขท้ายให้หยัง
อันนี้บ่ครับ
เออ
แปดหกครับ
จิไปซื้อเลขยังถามอีกปะค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเขาไปอ่าไหว้พระขอพรพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณทางเขาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการขอพรแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้สามารถตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับเจี๊ยบได้เนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าติดเว้าคัดเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นบายศรีเนาะค่ะที่เฮาจะเอาไปบูชาหลวงปู่สดข้างในเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็พญานาคทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเนาะค่ะ มีความสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเซตจากอุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะพี่น้องวัดเขาสิงโตถ้ำนาคาขอพรท้าวเวสสุวรรณเขียวเพชรพร้อมๆกันเนาะค่ะเดี๋ยวเอาใบสีไป
อันอันนี้เป็นไหว้พระอันนี้เป็นไหว้พญานาคครับ
เอาไหว้พระ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีสแกนบ่ พอดีผมมีตังค์ทอน
เดี๋ยวหาก่อนเด้อ
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวคู่นึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวคู่นึงมาจ้ะ
จิไปซื้อเลขเลขท้ายให้หยัง
อันนี้บ่ครับ
เออ
แปดหกครับ
จิไปซื้อเลขยังถามอีกปะค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเขาไปอ่าไหว้พระขอพรพร้อมๆกันค่ะ รวยรวย รวยหลั่นฝ่าราชาโชคเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ สระน้ำตรงนั้นก็จะมีอ่าปลาช่อนอเมซอนเนาะค่ะพี่น้องขวามือก็อาจจะเป็นจุดถ่ายรูปเนาะค่ะผู้ใดที่จะไหว้ ไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปก็เรียนเชิญเนาะค่ะ
การถ่ายภาพใส่กรอบของอุทยานแล้วนะครับจุดที่บริการถ่ายภาพใส่กรอบให้นักท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายภาพแล้วรับไม่รับไม่เป็นไรนะครับด้านหน้ามีช่างภาพของเรา
โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเมื่อวานเลขออกหนึ่งสองสองเนาะค่ะแล้วก็เลข วัดเขาไม้แดงเนาะค่ะวัดเขาไม้แดงก็จะเป็นห้าแปดสามเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปก็น่าจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะบางตัวเจี๊ยบก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้แล้วก็บ่ได้ลงให้ให้เบิ่งเอาเองเนาะค่ะเพราะว่าคนเฮาอ่ะ มันเบิ่งตัวเลขมันก็เบิ่งบ่คือกันดอกพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบก็จะบ่ได้ลงเป็นตัวเลขให้แล้วเนาะค่ะนับ จากคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องก็จะมีให้บ้างเป็นอ่าป้าปลายเนาะค่ะในการให้โชคให้ลาภเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ให้แบบ ประจำคือแต่กี้เนาะค่ะ เรื่องบางเรื่องก็ เว้าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง พอไปเขาก็สิว่าวิปลาสบ้าบอเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยหายไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ไปทบทวนตัวเองตัว ก็บ่ได้ลงคลิปอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์เนี้ยในวันจันทร์มาเนี่ยบ่ได้ลงคลิปเลย เดี๋ยวจะมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเป็นหยังข่อยคือบ่ลงคลิป อันนี้ก็สามารถให้อาหารปลาได้เนาะค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวบักใหญ่ๆอ่ะปลาช่อนนะเมซอนน่ะ ตกลงไปมันก็สิเขมือบเนี่ยขวามือก็จะเป็นจุดที่เฮาอ่ะเอาอาหารมาให้ปลาช่อนเนาะค่ะทำบุญตามกำลังเนาะค่ะพี่น้องยี่สิบบาทสี่สิบบาทเนาะค่ะ
ไปไหว้พระนะคะ มีอาหารเลี้ยงปลาช่อนอเมซอนนะคะ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวขาออกมาจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะพี่น้องมาให้อาหารปลาทำบุญแล้วก็ทำทานเนาะค่ะศีลทานภาวนาชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาลงถ้ำนาคราชเนาะค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้พา เอฟ ซี ลงถ้ำเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ผู้ใดที่อยากสร้างท่านปู่องค์ดำแสนสิริจันทากะขอเรียนเชิญเนาะค่ะพี่น้องอุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้เนาะค่ะพี่น้องบุญเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้บุญสามารถดลบันดาลโชคลาภบุญสามารถดลบันดาลหน้าที่การงานที่ดีบุญสามารถเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นบุญเท่านั้นค่ะที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮาอ่ะไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องก็เหมือนอยู่อ่ะใต้วังบาดาลใต้น้ำนั่นล่ะเวลาเฮาย่างเนาะค่ะทุกอย่างก้าวของเฮาก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เนาะค่ะความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้องตรงนั้นก็อาจจะเป็นตรงที่เฮาจะไปสักการะ
เดี๋ยวจุดแรกเราไปไหว้
หลวงปู่สดเนาะค่ะ
แรกจากไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จ้า แล้วก็ลงมาขอพรคุณสงฆ์จ้าที่สองเดี๋ยวใบสีฝากไว้ข้างในนะคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เฮามาถวายเกศท่านปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะรอบที่แล้วบุญใดที่เฮ็ดด้วยดีด้วยชอบแล้วก็น้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะกัลกัลยาณมิตรแล้วก็ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดคนเฮาฮักกันแพงกันไว้เนาะค่ะเกลียดชังกันได้แต่อย่าให้ถึงทำลายกันเนาะค่ะพี่น้องรวยๆเด้อปู่ลูกหลานมากมื้อนั้นขับรถผ่านเก็บไปฝันเป็นหยังบ่แววะเดี๋ยวขอไปทาน้ำก่อนบ่เป็นคนที่มักน้ำแฮงอันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะค่ะย่างข้ามผู้ใดย่านแน่ก็อย่าแนมลงไปข้างล่างเด้อพี่น้องปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
หยุด
ผู้ใดเฮ็ดบุญผู้นั้นล่ะสิมีโชคมีลาภผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเอาโลดคนเฮาชีวิตมันสั้นตายไปเอาไปได้แต่บุญกับบาปนั่นล่ะสวัสดีค่ะ
เอ้า
สบายดีบ่แม่
โอ้ยลูกสาวเกินสบายดีลูกสบายดีฝนตกใหญ่เลยเมื่อสองวันก่อน
ถูกเลขบ่ ว่างก่อนเด้อข้าวหนึ่ง
จ้า
หายใจแป๊บ
ที่นั่งเย็นๆก่อนนะคะลูกนั่งก่อนนะ
เอาคือคือเอาหนึ่งก็ได้แม่
จ้าโอเค
เดี๋ยวหนูไหว้ให้เรา
จ้าเก็บปากกานะลูกไปนั่งตรงไหนเย็นๆนั่งตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวไหว้ก่อนก็ได้เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมๆกันเนาะค่ะค่ะอยากได้หยังก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญให้พี่ให้น้องค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อพี่น้องคิดสิ่งใดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนสมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมารวมถวายบายศรีแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะไปพร้อมๆกันลูกหลานน้อมถวายบายศรีให้มีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขเด้อหลวงปู่ รวยๆเด้อพี่น้องคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาสาน้ำตรงนี้ก็จะอยู่กลางสาน้ำเนาะค่ะพี่น้องตรงที่เฮาขอพรหลวงปู่สดเนาะค่ะ แม่หยิบตัวเลขให้แน่อันหนึ่ง
รวยเด้อลูกสาวใหม่
สาธุกินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
เดี๋ยวยายก็ไปกิน รอแป๊บ
มื้อนี้คือมีแต่หากระโพกแท้
หยุดงานทั้งสองบ่มื้อนี้
อันเพิ่นเพิ่นหยุดอยู่แต่ว่าหนูงานอิสระ
เด้อ ก๋วยเตี๋ยวมีเด้อมื้อนี้
ซื้อขนมซื้อน้ำ
โอ้ยขอให้ลูกเฮงๆรวยๆเด้ออย่าทุกข์
รวยๆรวยๆรวยแล้วล่ะว่างานแตกสามตัว <laughs> หนึ่งสองสองเลขวัดเขาสิงโต พอจะหาล้านงวดหน้าสาธุเดี๋ยวเรามาเขียนแผ่นทองเนาะค่ะพี่น้องอากาศเย็นสบายพี่น้องฝากพี่น้องติดตามอ่า Facebook แล้วก็เพจแน่เนาะค่ะเพจใหม่ค่ะเพจชื่อเก่านั่นล่ะก็แล้วแต่เจี๊ยบแต่ว่าตัวใหม่มันผู้ติดตามประมาณยี่สิบกว่าคนเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมไปติดตามเนาะค่ะพี่น้องเพจผู้ใดอยากรู้จักข่อยมากกว่านี้ก็ติดตามเพจเนาะค่ะเดี๋ยวเขียนแผ่นทองแล้วเนาะค่ะพี่น้องไปย้อนหลังเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขเก็บไว้ก่อนบ่ทันได้ฮอดมือจุด <laughs> อืมเพิ่นสิให้เก้างวดวัดเขาสิงโตสามงวดติดล่ะผู้มื้อนี้เป็นคนดีแล้วบ่ยุ่งกรรมผู้ใดเพราะว่ายุ่งหลายละสังขารเฮามันก็ป่วย
จ้า
เดี๋ยวเราจะไปถ้ำนาคาแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปสักการะไปองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะพาพี่น้อง
บ่
เอฟ ซี ย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้องวันนี้ก็ส่งฟ้าวๆแหน่จังหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าจะไปอีกหลายสถานที่อยู่เนาะค่ะ รอบที่แล้วมาถวายเกศปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ตรงที่เฮามาถวายปู่เกศปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะ เกศใหญ่พันหนึ่งเกศน้อยร้อยหนึ่งเนาะค่ะ หรือว่าตามกำลังศรัทธาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ ข้างบนก็จะประดิษฐานเนาะค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็องค์ท่านปู่มุจลินเนาะค่ะ อยู่ข้างบน พาพี่พาน้องตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สักการะบูชาเนาะค่ะพี่น้องบางเทื่อพี่น้องก็อาจจะบ่มีเวลาเนาะค่ะในการทำบุญเจี๊ยบก็เป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะ ลูกหลานมาแล้วเด้อปู่รอบๆเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นน้ำเนาะค่ะบ่ต้องห่วงค่ะบรรยากาศดีเย็นสบายเนาะค่ะพี่น้องภายในถ้ำถ้ำก็จะมีหลายถ้ำเนาะค่ะก็จะเป็นถ้ำองค์ท่านปู่มุจลินองค์ปู่อนันตนาคราชปู่ภุชงค์เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบกะจะแวะเวียนมาเส้นทางนี้บ่อยเนาะค่ะพี่น้อง อุทยานหลวงปู่สดกะ ไปไปมาๆนี่ก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะประดิษฐานเนาะค่ะรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง ภาพวาดต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอุทยานเนาะค่ะพญานาคสี่ตระกูลเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่อยากอ่าเช่าบูชาเนาะค่ะพี่น้อง องค์ปู่นาคราชหรือว่ารูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะสามารถมาบูชาได้เนาะค่ะพี่น้อง องค์ข้างหน้าเจี๊ยบก็จะเป็นองค์ท่านปู่มุจลินเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะถ้ำนาคาเนาะค่ะ